มาแล้ว มาแล้ว เปิดตำราใหม่ ชุดอำลาความจนต้อนรับปี อำลาจนต้อนรับใหม่ครับ เฟส 1 นะครับ เปิดตำราใหม่ทั้งเบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ต้อนรับนะครับ ปีใหม่สงกรานต์จะถึงนี่นะครับ เปิดตำราให้ใหม่เลยนะครับ ชุดอำลาความจนฝนพาเฟส 1 ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะ ขึ้นให้หน้าจอเด้อพี่ในหน้านะครับ รอติดตามชมไปนะครับ เอาโชคเอาลาภมาฝาก ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันนะครับ รวยแนวชุดนะครับ อำลาจนชุดนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปประโยชน์แค่นะครับ ผู้ใดแชร์หลายได้หลาย ผู้ใดแชร์หลายรวยหลายเด้อพี่น้องเด้อ แชร์เปิดการมองเห็นออกไปนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นำกันนะ ขอบคุณสวัสดีครับ รวยรวยรวยเด้อ